เคล็ดลับที่ทำให้หน้าเด็กในแบบฉบับBrad Pitt ไม่ใช่เพราะศัลยกรรมนะครับ แต่เป็นวินัยเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ครับ Brad Pitt นะครับอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ทำไมยังดูฟิตหล่อและก็หน้าเด็กครับ เขาไม่ได้พึ่งศัลยกรรมนะครับ หรือพึ่งครีมแพงๆ แต่แค่กินให้ถูกและดูแลตัวเองทุกวันเท่านั้นเอง และนี่ก็คือ ห้า อย่างที่เขากินทุกวันเพื่อให้ดูหนุ่มตลอดกาลหนึ่งก็คือไข่ไก่ตอนเช้าวันละ สามถึงห้า ฟอง หลังตื่นหรือหลังออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อลดพุงอยู่ท้องนานครับสองนะครับโปรตีนไร้หนัง เช่นไก่ปลา เน้นต้มนึ่งไม่ทอดสร้างกล้ามเนื้อไม่สะสมไขมันสามนะครับคาร์บเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องคีนัวมันม่วง ซึ่งอิ่มนานลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานด้วยครับสี่นะครับผักใบเขียวเช่นบรอกโคลีกะหล่ำผักลวก ผักพวกนี้ช่วยล้างพิษตับฟื้นฟูผิว รวมไปถึงการลดฝ้าบนผิว และห้านะครับผลไม้เบาๆหลังออกกำลังกายเช่น กล้วยฝรั่งแอปเปิลเบอร์รี่ เติมวิตามินไม่หวานจัดอิ่มนานด้วยครับ หากมีวินัยใส่ใจในเรื่องการกินอาหารนอกจากเราจะดูหน้าเด็กและยังทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วยครับ